ยัดเข้าไปเลยฮะยัดแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะสูบครับ นี่ครับ สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะฮะหรือพ่อบ้านหรือช่างทั่วๆไปที่ทำประปานะครับผมนะ ทีนี้ท่านก็จะไม่ต้อง ปวดขาหรือปวดหัวเข่าอีกแล้วที่จะต้องเดินกลับไปกลับมาเพื่อไปเปิดเมนมิเตอร์หน้าบ้านนะมิเตอร์น้ำเนาะ ทีนี้ฮะ ช่างแขกจะมาบอกนะฮะงานทำง่ายมากนะฮะโดยไม่ต้องมีอะไรมากมายมีแค่โป่งนะฮะแล้วก็มีสายเนี่ยฮะ สายออกซิเจนนะฮะเนี่ย ตัดมาประมาณสัก50 เซนนะพอประมาณนั้นนี่มา50 เซนเพื่ออะไรนะฮะเดี๋ยวมันจะมาบอกอีกครั้งนะฮะนี่ครับแล้วก็มีสูบนะทุกบ้านต้องมีสูบอยู่แล้วนะฮะนี่ครับสูบ แต่บางทีสูบ ของท่านบางคนก็อาจจะเล็กเราก็ไม่ต้องใช้ตัวนี้นะฮะนี่ ฮะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากนะผมจะมาสาธิตก่อนนะฮะแล้วผมจะไปทำหน้างานจริงเลยครับผมนะนี่ครับผมนะ แล้วก็มีบอลบาวอีกตัวหนึ่งครับบอลบาวนะเดี๋ยวบอลบาวก็เดี๋ยวไปดูหน้างานแล้วครับผมนะแต่จะใช้แบบไหนนะครับผมนะนี่ครับก่อนอื่นเราต้องจับตัวนี้ใส่ก่อนครับนี่แค่นี้เองจับตัวนี้ใส่ นี่ครับจับตัวนี้ใส่ ผมจะมาตัวนี้มันจะมาสาธิตให้ดูนะฮะแล้วก็จะไปทำงานหน้างานจริงเลยได้จริงเลย นะครับ เสร็จแล้วหน้าตาเป็นไงฮะเนี่ย แล้วหน้าตาเป็นไง แค่นี้เอง เสร็จแล้วเราจะ โป่งตัวเนี้ย แล้วก็ไม่เอาหมดนี้นะเอาแค่นี้เองนิดเดียวแค่นี้ประมาณนี้แล้วก็มัดตรงนี้เลย มัดเพื่อนะมัดเลยแล้วก็ดึง มัดประมาณนี้มัดแล้วก็จะดึงให้มันขาดนะ ดึงขาดแล้วเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เราดึงเสร็จเรียบร้อยใช่เสร็จแล้วนะเราก็จะใช้ตัวนี้สวมเข้าไป ใช้ตัวนี้สวมเข้าไปนะฮะนี่ ก็ลึกพอสมควรนะประมาณนี้ มาขนาดนี้ เสร็จแล้วเราจะเอาไปสวมท่อที่เราตัดตรงไหนก็แล้วแต่นะเพื่อจะต่อบอลวาล์วนะฮะนี่ครับผมใส่ตัวนี้เข้าไปต้องใส่ตอนที่น้ำยังไหลอยู่นะฮะถ้าน้ำไม่ไหลไม่ได้นะฮะต้องใส่ตอนน้ำไหลว่ามันใช้ได้งานจริงไหมนี่ครับผมนะแบบนี้แล้วก็สูบเข้าไป ก็สูบไม่ยากฮะแล้วก็คนทำงานคนเดียวนะแล้วก็ สูบไปเลยฮะนี่ สูบปุ๊บมันเดี๋ยวเนี่ยมันจะโป่งแบบเนี้ยโป่งแบบนี้ปุ๊บเพื่อมันจะไปดันน้ำไว้นะฮะนี่ ตัวนี้เราคาไว้เลยนะครับแล้วก็บอลวาล์วเอาบอลวาล์วใส่ในสายตัวนี้ไว้นะฮะแล้วก็ทากาวที่เดี๋ยวหน้างานผมจะบอกอีกครั้งนะว่า มันเป็นยังไงนะฮะนี่ครับผมนะอยากให้ท่านไปทำงานจริงหน้างานจริงนะฮะแล้วก็คอมเมนต์มาให้ช่างแขกนะวันหลังครับผมนะนี่ครับ ยังไงก็ ผมว่าจะเป็นประโยชน์แบบหลายๆท่านเลยฮะถ้ามันทำได้จริงนะครับผมนะนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะฮะนี่ครับผมนะเดี๋ยวไปดูหน้างานจริงเลยฮะนี่ผมจะตัดต่อหน้างานจริงนะฮะผมนะ ไปครับผม นี่ครับผมจะมาตัดต่อที่หน้างานจริงๆนะฮะนี่ครับผมนะ นี่ครับผมจะต่อไปผมจะติดบอลเบาตรงนี้นะฮะ ตัดเลยครับ นี่ครับน้ำจะไหลแบบนี้นะฮะ ไหลตลอดนะครับเสร็จแล้วนะฮะตัวนี้ผมจะ ใช้ตัวนี้ฮะนี่นะครับที่ผมบอกสายยางนะครับผมนะ สายยางนี่ประมาณสัก50 เซนนะครับผมนะนี่สายยางเล็ก ที่ว่าเป็นออกซิเจนปลานะครับผมนะ เสร็จแล้วเราจะเอาไปยัดใส่สูบนะครับ ยัดใส่สูบนี้ครับยัดใส่ตรงนี้ฮะ ถ้าสายสูบมันเล็กก็สามารถใช้ได้เลยครับผมนะ นี่ครับพอดีมันยาก เสร็จแล้วเราจะเอาบอลวาล์วตัวนี้ใส่นะฮะนี่ครับเพื่อมันจะได้ทากาวง่ายๆครับผมนะ ครับแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ ทีนี้โป่งที่ผมได้ มัดมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะนี่โป่งแบบนี้โป่งเก่งนะผมนะนี่ครับเสร็จแล้วเราตัวนี้ใส่เข้าไปครับ ใส่แค่นี้ใช้งานได้จริงนะฮะ แล้วก็สวมไป ก็ลึกพอสมควรนะเพื่อไม่ให้ สายยางมันหลุดนะครับ ประมาณนี้ฮะประมาณนี้นะฮะ ครับเอานี่ยัดเข้าไปเลยครับ ยัดเข้าไปเลยครับยัดแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะสูบครับ นี่ครับ นี่ครับผม น้ำหยุดไหลเลยนะครับ ทีนี้ ไอ้บอลวาล์วตัวนี้เราก็จะทากาวนะครับนี่ตัวนี้ เอามือเลยครับผม ไม่ต้องใช้เลยฮะเอามือเลยครับ ทาเยอะๆหน่อยครับ ตัวนี้ต้องทาด้วยครับ ทาเยอะนะครับ ทาเยอะครับ เสร็จแล้วฮะเราจะอุดตัวนี้เข้าไปครับผมนะดันเข้าไปครับ ก็ใช้เวลาประมาณสัก นาทีหนึ่งฮะ นี่ครับใช้เวลาประมาณสักนาทีหนึ่งนะครับ ว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยเจอแบบนี้นะครับผมที่ทำแบบนี้นะครับ ผมว่า สถานการณ์แบบนี้แก้ไขได้ดีมากเลยครับผมนะ ได้ผล 100% เลยนะครับตัวนี้นะครับผมนะ ครับรอจังหวะให้มันเสร็จแล้วฮะ เวลาเราดึงตัวนี้ออกมานะให้โป่งมันไหลตามน้ำออกมาเลยครับดูครับผม นี่ครับผม คุณจะอยู่ชั้น1ชั้น2ก็แล้วแต่นะฮะนี่ ผมว่าปั๊มน้ำก็ใช้ได้อยู่นะน่าจะใช้ได้ครับลองดูนะครับปั๊มน้ำนะเพราะว่าแรงดันก็ปั๊มน้ำก็เยอะนะครับผมนะ ถ้าเป็นท่อ PVC 4 ขุน 6 ขุนนะฮะ1 นิ้วผมมันไม่น่ามีปัญหานะถ้าเป็น2 นิ้วนะฮะที่สายเมนจริงๆไม่น่าได้นะเพราะว่าแรงดันมันเยอะนะครับผมนะนี่ครับผม เสร็จแล้วนะฮะ เราจะกาวมันแห้งแล้วนะฮะเราจะดึงตัวนี้ออกเลยครับ นี่ดึงนี้ฮะดึงตัวนี้ออกเลยครับนี่ครับนี่โป่งไหลออกมาติดตามตัวนี้ครับน้ำไหลแรงเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะ ปิดวาล์วตัวนี้ฮะ เพื่อจะ ติดตั้งตัวนี้นะฮะนี่ครับเพื่อใส่ตัวนี้ต่อไปครับผมนะเราก็มาตัดหน่อยหนึ่งครับผม นิดนึง เราเช็ดในภาพจะเช็ดให้เรียบร้อยนะ ราคาเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยฮะ แล้วเราก็ต่อตัวนี้นะครับ นี่ครับผม เมื่อเช็ดเรียบร้อยนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันใช้ได้มันซึมไหมฮะเวลาการต่อนะครับผมนะ ผมว่าพ่อบ้านนะฮะหรือว่าช่าง ประปาหรือช่างอะไรก็แล้วแต่ที่ต่อประปาแบบนี้ ผมว่าท่านสบายเลยนะฮะโดยไม่ต้องไปปิดน้ำปวดขานะฮะเดินออกไป ไปปิดวาล์วหน้าบ้านนะฮะถ้ามันได้ผล1,000,000%นะผมขอสัก10,000 ไลค์นะครับท่านผู้ชมนะฮะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หลายๆท่านนะฮะที่ต่อประปาแล้วก็ พ่อบ้านทำคนเดียวนะฮะหรือว่าชั้นหนึ่งชั้นสองนะปวดแข้งปวดขานะฮะแล้วไปนั่งปวดขาเดินก็ไปนานๆบางทีกลับมาก็ขี้เกียจต่อนะประมาณนั้นนี่มาดูคลิปของช่างแขกนี่ ได้ 100% นะฮะได้ 1,000,000% เลยนะผมบอกได้เลย ไม่ต้องปิดวาล์วหน้าบ้านนะฮะนี่เสร็จแล้วนะกาวมันแห้งปุ๊บเราก็เปิดสบาย ใช้งานได้ปกติทีนี้เราจะไปซ่อมแซมตรงไหนได้หมดเพราะว่าเรามีวาล์วตัวนี้แล้วนะฮะนี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะในก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจบสวัสดีครับ